วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีมอบบ้าน โครงการซ่อมแซมบ้าน ผู้ยากไร้ และด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนายอุดมปารดี บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลทาทุ่งหลวง และนางปันหมื่นกาด บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสอง หมู่ที่เจ็ด ตำบลทากาด อำเภอแม่ทาโดยมีนางดวงกมลยิ้มละไม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน นายโยธินประสงค์ความดี ปลัดจังหวัดลำพูน นายประกอบยอดยา นายอำเภอแม่ทา คณะกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี โดยที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน สามหมื่น บาท และได้รับความร่วมมือจากประชาชน สมทบทุนซื้อวัสดุก่อสร้างจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้มีความมั่นคง แข็งแรง เนื่องจากผู้ที่ได้รับมอบบ้านในครั้งนี้ เป็นผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัวและพิการทางความเคลื่อนไหว